บทที่สิบสาม เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตะเนมิคะทะเยตันตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี รูปังภิกขเวอนันตารูปัญจหิสังภคเวอัตตาภวัตวิสานายิทังรูปังอภาหยาสังวัตเตยะลัพเพ ทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติ ยัสสมาจะโคภิกขเวรูปังอนันตาตัสสะรูปังอาภาทายาสังวัตตินา จารพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสีติ เวทนาอนันตาเวทนาจะทิสังภิกขเวอัตตาอา อาภาวิสนานายิทัง <coughs> นายิทังเวทนาอาภาทายาสังวัตเตยะลัพเพนะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสีติยัสสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตตินาจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะทิทังภิกขเว อัตตาอภิวัสสะ นาทิยังสัญญาอาภายาสังวัตเตยะลัพเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามามาโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสสมาสัญญาอาภาทายะ สังวัตตินัจจลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสิติ สังขาราอนันตาสังขาราจะทิทังภิกขเวอัตตาอภิวัส อภิวิสังสุนายิทังสังขาราอาภาทชายาสังวัตเตยุลเพ ทาจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอา เหสุนติยัสสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสสมาสัง ขาราอาภาทายาสังวัตตันติ นาจาลภัพติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนันตาวิญญาณันจะทิทังภิกขเวอัตตาอาภิวิสานายิทังวิญญาณังอาภาทายาสังวัตเตยะลเพถาจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมา อโหสิติยัสสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนันตาตัสสมาวิญญาณังอาภาทายาสังวัตตินะจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังติงกัญญาธาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวังวาติทุกขังพันเต ยัมปานานิจจังทุกขังวิปารินามธรรมังกันลังนุสังสามานุปัสสะ สามานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโส หะ มัสสะมิเอโสเมอัตตะ อัตตาติโนเตเตหังพันเตตังกิงกัญญาถาภิกขเวทานานินจาวา อานิจจาวติ อานิจจาพันเตยะ ธัมปานิจจังทุกขังวาตังสุทังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสสหมัสสิเอ เอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงกัญญายาถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาวาติอนิจจาพันเตยะ ปานะนิจจังทุกขังวาตังสุทังวาติทุกขังพันเต ยัมปานานิจจังทุกขัง วิปารินามธัมมังกัลลังนุตังสามานุ สามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสสะมัสสิมิเอโสเมอัตตา ติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาธาภิกขโวสังขารานินจาวาอานิจจาวาติอานิจจาพันเตยะธัมนานิจจังทุกขังวาตังสุทังวาติทุกขังพันเต ยัมปานานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส หะมัสสะมิเอโสเมอัตตาติโนเนอัตตาทิโนเหตังพันเต ตังกิงกัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังอานิจจังวาติอานิจจังพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปะนิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง สามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสสะมัสสิมัสสามิเอโสเมอัตตาติโน เหตังพันเตตัสสะมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปัง อติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวะพาหิทาวาโอราหิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพเพรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสสิมินะเมโสอัตตาติเอวะมากัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะสัทธัตถัง ยากาจิเทวนาอาติตะ อาติตะคตะปัจจุปันนานัตถตาวะพาหิทาวะโอราดิกาวะสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวา สัพเพเวทนาเนตังมามะ เนโสหามัสสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัพพัทธัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนะอัจฉตาภาพหะทิทาวะโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพสัญญาเนตังมามาเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวังเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญาทะยะ ทัพพะ ทัตทัพพัง เยเกจิสังขาระอติตานา คาตาปัจจุปันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวาเย ทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมามาเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญาถาสัทธะภะทัง ยังกินจิวิญาณังอตินาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาภาหะ <coughs> วาพาหะหิทาวะโอริงกังสุขุมังวานีนังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเตนังมามาเนโสนะหานัสสามินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัพพะทัง เอวังปัญสังภิกขเวสุตวะอานาริสาวะโกรูปัสสมิงปินิพพินหติเวทนายปินิพพินหติสัญญายปินิพพินหติสังขาเรสุปิ นิพพินหติวิญญาณนันสมิงปินิพพินหตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพัมมจาริยังกาตังการะนียังปนา ปารังอัฏฐตา ยาติปชานาติติอัฏฐมะโวจะภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียา ภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิสามันจะปนาเวยาการานัสมิงกัญญามะเน ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายะอา สาเวหิจิตตานิวิมุตจิง สุติ บทที่สิบสี่ เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสามิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารัทันเตหิ ทัสสะหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยกุมเยนะสัมนิปติตาโหติภควตังทัสสนยาภิกขุสังกัญจา อาหาโสจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะสโส สีอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสามิงมหาวะเนมหาตาภิกษุสังเคนะสิทธังปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสะหิจาโรกธาตุหิเทวตากยุมเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจายันนุมะมายัมปิเยนะภะคะวะเตตุมมา สังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวะภะวันโตสันติเกปัจเจขะคาคาถาภาเสยามาติ อาทาโหตาเทวตาเสยทาปิมานะภาลาวาปุริโสธัมมิชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภะวันโตปุระโตปะตุระหังสุอาทาโทตาเทวตาภะคะวันตังอาภิวาเทตวะเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโค เอกาเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสามาทายโยปะวันนัสสามิงเทวกายสมาคตา อาคาตัมมหาอิมังธัมมานัสสสมายังทักขิตาเยวะอาปาระชิตวะตังสังคันติอาทาโคอาปาราเทวตาภะคะวันโตอิมสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตันตาราภิกขโว สมาทาสสุจิตังอัตตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนนะนิขะเหตวะอินทาริ ยานิคารคันติปฏิตาติ อาคาโคอาปาราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเชตวะคีรังเชตวะปาริคังอินทาคีรังโอหะจามะเมชา เตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาคาโคอาปาราเทวตาภะคะวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยเกนจิพุทธังสารานังคาตาเส นะเตคามิสันติอปายภูมิ ปะหายะมนุสังเทหังเทวกายานังปุริเลสันติติอาหาโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยกุมเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานังทัสสะคณายะภิกขุสังคัญจัตเยปิ เตภิกขเวอาเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตาระปะมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุเสยธาปิ มยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาตคามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานังเอตปาละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเยสธาปิไมหังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตา ยิสามิภิกขเวเทวยากายานังนามานิเทวามิสามิภิกขเวเทวกายานังมานามิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาภาวิสามิติเอวัมพันเตติโหเตภิกขุภะคะวันโตปัจจโสสุภะคะวะเอตหะโวจา สีโลกามานุสกัสสามิยถากุมมัตตทัสสิตาเยสีทาคิริภารังปะหิตตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวาลสีนาโลมาทัง สาพีสัมพุนโนโอทาตามานาสุทาวิปานัสสมาลีลาวิญโยปัจจเตตตวาวนากาปิลาวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสานะเตระเตเทวกายะอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอปะมังการุสุตวะพุทธัสสะสาสานังเตตัมปะมาตุทานัง อาปานุสสานะทัสสะสานังอเปเกตสุธัมมทุงสัทธาสานังอัตตาริงสัตตังเอเตสัสสะสานังอามุสสะตัมมนุสสะเวสุงอเปเกตัมมัทคุงทิสาสัพพะภูคาอาหุตัญจะสัพพังอภิญญายาตวิคิตวานะจักขุมาตโตอามันจายิสัทธาวกาสวะเกสระเนระเตเทวกายาอภิกันตาวิ อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเย โอหังกิตายิสามิคีลาหิอุปัสสพุโสสัพพะสัทธสโววายคากุมาลปัฏฐวาอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพินังสมิติวานัง ชหัสสะสหัส สสหัสสะ เหมะวัตตายคานานัตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังสาตาขีราต ติสาหัสสายคานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอิเจโตโสสัสหัสสายคานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง กุมพีโรราชาคาหิโกเวปุรัสสานิเวสานังพิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพีโรราชาคาหิโกโสปะขาสามิติวานังปุริมันจาทิสังราชาทัตตาระโทปัสสาสติคัตถพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพินังสมิติวานัง ทาขีนันจาทิสังวิดุนโท ตัปปสาสติกุม กันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหาภาลาอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพินังสมิติวานัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะคะโวอินทนามามหาภาลาอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพินังสมิติวานัง อุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปาปัสสติยคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาราอินชิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมหามานาภิกมุงพินังสมิติวานัง ปุริมันปุริมาทิสังทัตตารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตารังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรชิสาทันทันละมานะอาทังสุเวเนกปิลวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสะอาคูวัญจานิกาสัทธามาตกุเวนถุเวเนนถุวิทูจะภูโตสหตันตโน กามาเสโทจะกินโนมันถุนิมันถุจะปาโนจะโอปัญจโย จะเทวสุโตจะมาตาลิจินตะเสโนขคัตธัมโพตโนราโชสโนสะโพอาคูปัญจทิโควะ ปัญจทิโคเจวติมภารุสุริวัชสะเอเตจันเยจะราชาโนคธัมภสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงพินังสมิติงวานังอาทังหูสหธานาคาเวสสาสหตัญชกากัมภารัสตาอาคูปัญญาคาสหยาติภิอนุมันตตะกันจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอระวันโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวนังเยนะคาราเชหิสหสาลันติทิพาทิชาปะคาวิสุทะจักขุเวหาจติเตวนามัสปตตาจินตาราสุปนาอิติเสตนามังอาทาปิตันทันธารานาคานิวนาสี สุปันนโนเมฆาวิกันพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวยันตานาคาสุปันนาสารนามัสกังสุพุทธัง ทิตาวชิตระหะสหังสมุทังอสุรสิตา ภาตโรวสวัสเสอิสิมันโตยัสสิโนการกัญญามหาพิสมาอสุราธานาเวสาเวปัสสิติสุจิติจะปทารามุนิสหสตัญจะจะ ปาภิรุตานังสัพเพเวโรจนามกามานิตยาฝลังเสนังอาหุสปะมุขามุงสามโยพัทธานิภิกุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวะปทาวิจะเตโชวายโยขัสมุงวานารุณาวารุณาเทวาโสโมทัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเทสนิสาทากายาสัพเพนานาตวานิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมัทธมนังภิกมุงสุนิงวนัง เวนทูจะเทวาสหริจะอสุมาเทวุยะ <coughs> จะทุเวยะมาจันทัสสุปัสเสสาวาจันทมาคุบุรขีตาสุริยสุตตเทวาสุรมาคุบุรขีตานาคตานิปุรขีตวะอาคูมันทวสกา วสุนันทสโวเสโทสโกปะคาปุรินสโก สัสเสเตสารกายาสัพเพนนาตวานิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนมัทธมนังภิกมุงพินังสุติงวนังอาหุสหภูเทวาชาลมคีคีรวะอาทิราสกาจโลชาจะอุมาจะภูสตาจสิโนวารุภาสหธัมมาจะอจุตาจะอเนชกาเสลุเออะวิจิระอาคูอาคูวัจจาตเนสิโนสัสเสเตสารกายาสัพเพตนานาวัติโนอินชิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกมุงพินังสมิติวานัง สมานาภาสมานามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกะอาคูอาคูมโนปทุสิกะอาคูหาริโยเทวาเย จโรหิวาสสิโนปาราคามหาปารามาอุเทวายสสิโนสัสสิเตสาหากายสัพพานานาตวนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโตมุทัมนังอภิกมุพินังสมิติวานัง สุกาการุมหะอารุณหะอาคูนาคาสหะโอตันสาขยหะปะโมคะอาคูเฮหะวิจักขานา จัทามัตตามหาราคชามิสากาจยสิโนอาคานาอาคาอาคาปะชุนโนทิโสภาวสติทาเสเตสาหากายาสัพเพตาเนตวนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนมุทัมนังอภิกมุพินังสมิติวานังเคมิยาดุสิตามายามากถากากายสัสสิโนลัมพิตกาลามาเสทาโสนิมานาอาจาสวานิมาลาติโนอาคูอาหาคูปารานิมิตวาสเสเตสาสากายาสเพนินาตวานิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนมุทัมนาภิกมุพินังสมิติวานัง เสเทเตเทวกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวะ เยนะอาคันยุเยจันเยสาสิสาสหปวุจิตามังคีลังโอนาติเป็น โอคาตินนามานัสสะวังทะเค โมคานาคารังจันทาวังสีตาตังสุภามาปารามันโตจะปุตตะอิทิมันโตสหสันนะวังดุจะโสตินจะโสปะคะจะมิติงวานังสหสหสพามะโอกานังมหาพมติถติอุปันสปันโนชุติมันโตภาวิสากายโยยัสสิโส ตเสถาอิสระอาคูปัญเจกวัสติโนเตนตมันทาโตอาคาหิระปันโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเวเทเวสภามะเกมะระเสนาอภิกามิปัญจทิสามิทันติยังอาถาคาถาถาพันธาถาราเคนะพันธวัตถุทาโวสามันตาปริวัฏรามโวมุจิทาโกจินะอิติตถามหาเสโนกันนะเสหังอัเสปัสสายิ ปณินาตลามัหันตะกตวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคอนัญญโตวิสุสุโกตถาโส ปัจจุวัฏานังสุทุงสุสังกุโทอัสสายังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายตวิขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอปมังการุงสุตวะพุทธศาสนานังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามะพยติตายสัสสิโนมัทันติสหภูเตหิสาวกาเตสะเนสุตาติ